สวัสดีค่ะ Ross Payakorn วันนี้จะมาทำนายคนราศีมีนค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องงานความรักและสุขภาพ เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ปี 66 จนถึงวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 66 ค่ะ การวิเคราะห์ดวงบางคนอาจจะตรงหรือไม่ตรงขึ้นอยู่กับเวลาตกฟากของแต่ละคนด้วยค่ะ คลิปนี้จะสอนดูดวงไปพร้อมกันด้วยนะคะ คนราศีมีนนะคะ ตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายวันที่ 19 เมษายน ปี 66 ถือว่าดีค่ะ ดาวพฤหัสกับราหูเป็นดาวใหญ่ทั้งคู่ พฤหัสเป็นราชาโชคช่วงรับทรัพย์ค่ะ แต่ถ้าราหูเป็นนิจในนวางจักรนี้ไม่มีคุณภาพ ดวงนี้ได้ดีจากดาวพฤหัสเป็นอุดในนวางจักร คุณภาพดีมากค่ะ ดาวคู่นี้ถือเป็นนักวางแผนที่ดี เป็นที่ปรึกษาสร้างรายได้ที่ดีมากเลยค่ะ เรื่องการเงินงานดีเงินดีก็ดีไปด้วยค่ะ ถ้าดวงคนเกิดมานะคะ ดาวพฤหัสเป็นอุดขอบอกชีวิตไม่ลำบากเลยค่ะ ยังไงก็มีกินมีใช้ตลอดชีวิต พิจารณาจากดาวพฤหัสเป็นอุดในนวางจักรค่ะ เรื่องงานคนราศีมีน ดาวพฤหัสแทนลัคนาตัวเองกับเรื่องงานคือดาวเดียวกัน ดาวพฤหัสเป็นอุดในนวางจักร ดวงแบบนี้นะคะ งานดีงานมั่นคงตำแหน่งหน้าที่ไม่กระจอกเลยค่ะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ บารมีมาพร้อมกับเงินด้วยค่ะ เรื่องความรักตอนนี้คู่ครองไม่สำคัญค่ะ ขอเอาเงินก่อน แต่เห็นมีดาวศุกร์อังคารคู่กันนะคะ อาจจะมีกิ๊กเด็กๆก็ไม่แน่นะคะ เรื่องสุขภาพ คนเกิดวันเสาร์นี่ให้ระวังโรคเครียดนะคะ ปวดข้อเสื่อม อย่ายกของหนักค่ะ ให้ระวังเกี่ยวกับโรคกระดูกค่ะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงอย่างละเอียดมากขึ้น หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ที่เน้นการพยากรณ์เป็นหลัก ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้เลยค่ะ